สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เก๋พาทุกท่านมาดูโรงงานนรกที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แต่ไม่ใช่โรงงานนรกนะคะ เป็นเต็นท์ของพี่น้องกลุ่มเสื้อแดงสหายสีแดงมาร่วมขอรับบริจาค เพื่อนำของเนี่ยไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบเหตุอุทกภัยน้ำท่วมค่ะ โดยจะไปตามจังหวัดต่างๆนะคะ พี่น้องท่านใดสนใจนะคะ สนใจบริจาคข้าวสารอาหารแห้งสบู่ยาสีผมยาสระผมหรือเงินเนี่ยนะคะ ก็มาร่วมกันได้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ค่ะอ้อเต็นท์เนี่ยตั้งอยู่บริเวณที่ฝั่งโรบินสันเก่านะคะ หาได้ไม่ยากค่ะ และตอนนี้นะคะ เก๋ก็มาอยู่กับแกนนำหลัก หรือจริงๆก็เรียกว่าเจ้าของโรงงานนรกแห่งนี้นะคะ พี่เบียร์สหายสุเทพค่ะสวัสดีค่ะพี่
ครับ
เต็นท์วันนี้เนี่ยเราตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรคะพี่
อ่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เอ่อเผอิญตอนแรกก็ไม่ได้คิด ร่วมกับกลุ่มเอ่อพวกต้อมพวกเลสไซเบอร์อ่าแล้วก็พวกพี่ปุ๊กอะไรเงี้ยเขาก็มีช่วยเขาอยู่ที่พิจิตรแล้วแล้วพอดีเขาก็หยุด
เลไซเบอร์ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาเหนื่อยอืมอืมอืมใช่
คือเขากำหนดไว้อาทิตย์หนึ่งเขาก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราก็เลยเอามาทำต่อ
อืม
เอามาทำต่อเพราะว่ามีคนขอมาที่สิงห์บุรี
เนื่องจากว่าเราก็ยังเห็นว่าพี่น้องในอีกหลายจังหวัดที่ยังเดือดร้อนอยู่
อ่ายังเดือดร้อนอยู่สิงห์บุรีนครสวรรค์ตอนนี้ก็คือว่าก็มีโทรเข้ามาเยอะ
อืม
อุทัยชัยนาท
ก็หลายที่ใช่ไหมคะ
ก็หลายที่แต่ตอนนี้คือว่าอันชุดนี้พรุ่งนี้เราจะไปที่สิงห์บุรีก่อน
อืม แล้วเต็นท์เนี่ยจะอยู่กันถึงเมื่อไหร่คะพี่
ก็คาดว่าดูสถานการณ์น้ำแล้วก็ดูการช่วยเหลือของภาครัฐถ้าไปทั่วถึงแล้วเราก็จะหยุด
อืม ฉะนั้นตอนนี้ก็คือยังมาได้เรื่อยๆใช่ไหมคะว่าใครสนใจที่จะมา ใครสนใจที่จะมาร่วมบริจาคก็มาที่กันอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ได้
ได้ครับอันนี้คือว่าเราก็เป็นส่วนเสริมของรัฐบาลไปเราก็ช่วย คือว่ารัฐบาลบางจุดก็ไปไม่ทั่วถึงบางจุดที่เขาไม่รู้บางจุดที่คือว่าเรามี
อืม
ญาติเยอะอะไรที่เขาอยู่กับเพื่อนที่มี Facebook อะไรเงี้ยเขาก็จะโทรมาบอกว่าตรงจุดนี้จุดนี้ที่ยังความช่วยเหลือไปไม่ถึง
อืม อืม
เราก็จะไปตามที่ตรงนั้นที่รัฐบาลยังไปไม่ถึง
โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะคะใครที่สนใจมาช่วยเหลือกันบริจาคเนี่ยมาช่วยกันได้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ค่ะเต็นท์ยังอยู่เรื่อยๆนะคะ